พ่วงข้างมีชัยชาแนลสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างอีกหนึ่งสีของ ร้านพ่วงข้างมีชัยนะคะ สีนี้คือจะเป็นสีขาวล้วนนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะจะมีความกว้างนะคะ 93 เซนติเมตรนะคะ พื้นที่ใช้งานนะคะจะอยู่ที่ 65 เซนติเมตรนะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 100 เซนติเมตรนะคะ พ่วงข้างนะคะทั้งโครงและก็ฐานนะคะจะใช้เหล็กแป๊บประปา 6 หุน หนา 1.5 มิลคาดแดงนะคะในการทำนะคะ เป็นเหล็กแป๊บประปาที่ไม่เป็นสนิมนะคะเป็นเหล็กแป๊บประปาใหม่นะคะ ส่วน เหล็กปูพื้นนะคะทางร้านจะใช้เป็นเหล็กแบนตัด 1.5 นิ้วนะคะหนา 3 มิลนะคะแผ่นใหญ่เลยนะคะ เหมาะสำหรับบรรทุกนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ที่พิงนะคะทางร้านจะใช้เหล็ก 4 หุนนะคะในการทำนะคะ ส่วนการเชื่อมนะคะทางร้านจะใช้แก๊ส CO2 ในการเชื่อมนะคะแล้วก็ทางร้านก็จะเชื่อมให้เต็มทุกจุดเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ความคงทนของตัวพ่วงข้างนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะเปิดท้ายได้นะคะ แต่ว่าเวลาเปิดท้ายนะคะ ประตูท้ายจะพับลงเลยนะคะจะไม่มีที่รองท้ายนะคะ ส่วนอันนี้คือจะเป็นที่ล็อกนะคะ ที่ล็อกประตูท้ายเวลาปิดนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะลูกค้าจะได้โช้คใหม่เลยนะคะเป็นโช้คใหม่นะคะ ส่วนอาร์มนะคะอาร์มทางร้านจะทำจากเหล็กรางน้ำใหม่อย่างดีนะคะแข็งแรงแน่นอนนะคะ ส่วนล้อนะคะล้อกับยางจะเป็นของมือสองนะคะแต่ว่าขึ้นซี่ลวดใหม่ ดุมล้อก็เป็นดุมล้อมือสองนะคะ ลูกปืนก็เป็นลูกปืนมือสองนะคะ ส่วนยางในจะเป็นยางในใหม่นะคะวงล้อนะคะทางร้านจะให้เป็นขอบ 17 นะคะส่วนยางจะมีตั้งแต่ 2.50 2.25 นะคะ ล้อนะคะล้อลูกค้าบางท่านอาจจะได้เป็นล้อโลสีต่างๆนะคะบางท่านอาจจะได้เป็นล้อเหล็กนะคะส่วนล้อนะคะทางร้านขอเป็นคนเลือกให้นะคะเพราะว่าล้อนะคะแต่ละรอบทางร้านก็ได้มาไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วล้อนะคะลูกค้าเลือกไม่ได้นะคะ ราคาพ่วงข้างนะคะจะอยู่ที่ 3,800 บาทนะคะ 3,800 บาทเป็นราคารวมส่งนะคะเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ราคานี้นะคะไม่รวมส่งในพื้นที่เกาะนะคะถ้าข้ามเกาะจะมีค่าข้ามเกาะเพิ่มเติมอีก300 บาทนะคะ 3,800 บาทนะคะ ลูกค้าจะได้เหมือนกับในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ จะมีพ่วงข้างใหม่ที่ทำจากเหล็กใหม่นะคะ จะมีล้อกับยางของมือสองนะคะ โช้คใหม่นะคะ อาร์มที่ทำจากเหล็กรางน้ำนะคะ เป็นเหล็กใหม่แล้วก็มี บังโคลนนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ จะรับชุดติดตั้งเพิ่มนะคะ จะรับไฟท้ายเพิ่มนะคะ จะเพิ่มอีก300 บาทนะคะ จะเป็น 4,100 นะคะ 4,100 ลูกค้าก็จะมีไฟท้ายด้วย มีชุดติดตั้งนะคะ 3,800 ไม่มีชุดติดตั้งไม่มีไฟท้ายนะคะ พ่วงข้างนะคะ จะรับน้ำหนักได้ประมาณ 200-300 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าจะบรรทุกหนักกว่านั้นนะคะ แม่ค้าแนะนำให้ลูกค้าเพิ่มโช้คใหม่อีก1คู่นะคะ แล้วก็ใช้ล้อแม็กนะคะ ส่วนเพิ่มโช้คใหม่1คู่นะคะ จะอยู่ที่500 บาทนะคะ ส่วนล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ทางร้านจะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ จะเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะ จะเพิ่มที่รองท้ายนะคะ ก็เพิ่มอีก100 บาทนะคะ เวลาเปิดมานะคะ จะได้มีที่รองท้ายฝาท้ายนะคะ เพิ่ม100 บาทนะคะ ส่วนตัวพ่วงข้างในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะอยู่ที่ 3,800 นะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางแล้วนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าจ่ายแค่ 3,800 นะคะ 3,800 บาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้ารับชุดติดตั้งด้วยนะคะ รับไฟท้ายด้วยก็จะอยู่ที่ 4,100 นะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าจ่ายแค่นี้ไม่มีค่าเก็บเงินปลายทางเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0955518906 0955518906 นะคะ ทั้งนี้นะคะพ่วงข้างจากร้านมีชัยนะคะ ยังมีให้เลือกอีกหลายรุ่นนะคะ หลายรุ่นหลายขนาดหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาถามก่อนได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ เบอร์โทรก็คือเป็นทั้งเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเลยนะคะ พ่วงข้างนะคะ เป็นเหล็กใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ใช่เหล็กมือสองแล้วก็ไม่ใช่เหล็กเกรดบีนะคะ เป็นเหล็กใหม่ที่ได้ผ่านมาตรฐานมอก.แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเหล็กใหม่ทั้งคันเลยนะคะ แข็งแรง คงทนแน่นอนค่ะ เวลาเปิดท้ายนะคะ พ่วงข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ประตูก็จะพับลงเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0955518906 0955518906 เบอร์นี้โทรก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ